เพิ่งขอตั้งกล้องก่อน
โอเค
เปิดยังไงเดีย
เปิดทั้งอันเลย
เปิดทั้งอันเลย
เปิดทั้งอันเลยนะเปิดทางนี้นะ
อืม หนึ่งสองสาม
โอ้ยเค้กใหญ่จังเลย
เย้
จุดเทียนไหมจุดเทียน
จุดเทียนมา
หนึ่งสองสาม Happy birthday
Happy
เบาๆ
birthday to you
ร้องได้ไหม
เออเขายังไม่ให้ร้องเนาะเอออย่าเพิ่งร้องเลยขอบคุณครับ
เบา
ร้องในใจนะ
ๆร้องในใจนะ
ไม่ใจไม่ใจ
ปักเองด้วย
อุ้ยปัก
ปักเองเหรอ
ยังไม่ถ่ายรูปก่อนเนาะ กับที่ยังไม่ปัก
โอเคโอเค ความหวานแหวว
ปักเหรอ
ไม่บอกว่าไม่ปัก
ไม่ปัก
บอกไม่ปักเดี๋ยวมันจะไม่สวย
นี่ไงปักจะได้บังขาบังรอยร้าวพอดี
บางรอย
บังรอยร้าว
พี่อาร์มประมาณ5 ชั่วโมง
แมงปองเฮ้ยถ่ายเค้กก่อน พี่ว่าเขาเก็บเสียงแน่เลย
ตกใจหมดเลยนึกว่าใครเปิดเพลง
อย่างนี้แหละ ร้องไห้อีก